สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Minecraft นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ ในแมปที่มีชื่อว่า Diversity 1 นั่นเองนะครับผม ก็ วันนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นในส่วนของ Labyrinthian กันนะครับผม จากคลิปก่อนหน้านั้นเราเล่นของส่วน Parkour ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Escape นั้นนะครับ ผมได้ ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ซึ่งก็ ผมได้ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ไม่ได้ลงคลิปของด่าน Escape นะครับผมเนื่องจากว่าอะไรนะฮะก็สามารถ กลับไปดูคลิปนั้นได้นะฮะ โอเค วันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นในส่วนของ Labyrinthian นั่นก็คือเขาวงกตนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาวงกตมันก็คือ สีม่วงนั่นเองนะฮะ โอเค เราไปดูกันเลยครับ Introduction. Ah yes, it's a Labyrinthian branch. Three stage reach the end and the purple wool is yours. Remember, changing game mode or any other setting is cheating. เขาบอกว่า นี่คือด่านLabyrinthian เขาวงกตนะครับ มีทั้งหมด3 stage ก็คือ3ด่านนะฮะ ในท้ายสุดเราก็จะได้ขนแกะสีม่วงมานะครับผม จำไว้ว่าเปลี่ยน game mode หรือว่า เปลี่ยน setting ต่างๆ ก็คือจะเป็นการโกงนะครับผม โอ้ หวังว่ามันคงไม่มี monster อะไรแถวนี้เนาะ เราเป็นว่าเราจะดูเส้นทางก่อนนะว่าเราจะสามารถไปทางไหนได้บ้าง โอเค เปิดเช้าแบบนี้คิดว่าน่าจะไม่มี monster เกิดนะ โอเค เราจะเลือกไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค นี่คือเทคนิคของการเล่นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถกระโดดขึ้นสูงๆได้ ดูสิ มีอะไรไหม เช็คดูก่อนว่า มี monster แถวนี้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เป็นการเช็คดูว่าเส้นทางที่เราสามารถไปนั้นไปทางไหนได้บ้างนะครับผม ซึ่งก็ อยากจะบอกว่าด่านเขาวงกตเนี่ยผมก็เล่นได้ เรียกว่าระดับปานกลางนะฮะ โอเคทางนี้ตัน เราต้องไปอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นทางนี้เราต้องย้อนกลับไปทางเดิมนะฮะ โอเค ผมพอจะรู้แล้วว่าเราต้องไปทางไหน ทางนี้หรือเปล่า โอเคครับ ทางนี้หรือเปล่านะ เราก็เห็นจุดหมายของเราแล้วนะฮะ ซึ่งก็คือน่าจะเป็นตรงนี้ ใช่ โอเคครับ มีทางให้ลงไปนะฮะ checkpoint ครับผม stage 2นะฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย เหมือนจะมีไฟระหว่างทางนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่สามารถ <laughs> ที่จะ ใช้วิธีการกระโดดหาได้นะฮะ รู้สึกว่าจะตันเนาะ ใช่วนตัน เราจะออกกลับไปทางเดิมนะฮะ หวังว่ามันคงไม่มี monster แถวนี้เนาะ เราจะไปทางนี้ก่อนเนาะ โอเค ทางนี้ก็ตันนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าเสียงอันนี้มันจะเสียงดังเสียงดัง Give up ยอมแพ้ ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ฮะ โอเค เราจะไปทางนี้กันนะฮะ เจอทางแยกนะฮะ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาครับ Give up ยอมแพ้ โอเค ย้อนกลับไป Give up โอเค ไม่ เราย้อนกลับไป ทางนี้ก่อน โอเค เรามาทางนี้ก่อนดีกว่า ทางนี้ฮะ ไม่มีอะไร ขวาร้ายซ้ายดี ขวา เราย้อนกลับมาทางจุดเริ่มต้นนะฮะ ใช่ เราจะย้อนกลับไป เรามาจากทางนี้ใช่ไหม โอเค Give up ยอมแพ้ไม่ ทางนี้เรามาแล้ว เราจะย้อนกลับไปนะ แล้วเราก็จะตรงมาทางนี้ครับ ทางนี้ขวา ไม่มีอะไร อ่ะ เราไปซ้ายก่อนบ้างแล้วกัน ซ้ายไม่มีอะไร Give up ยอมแพ้ไม่ น่าจะไม่มีอะไรนะทางนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้ มาทางนี้ก่อนดีกว่า อุ้ย Give up ยอมแพ้ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเลือกทางที่ใกล้ที่สุดก่อนเนาะ ยอมแพ้ไม่ เราไม่ยอมแพ้ครับ จนกว่าจะเจอทางออกนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ เหมือนเราจะเจอทางออกแล้ว แต่ผมขอเบาเสียงเลยเถอะ รำคาญเสียงมากเลย Checkpoint ครับผม อะไรเนี่ย อ๋อ marker เอาไว้แบบว่าจำว่า เราผ่านไปแล้วเนาะ ซึ่ง โอเค ผมขอตั้งไว้ peaceful แล้วกัน 3 2 1 ว้าว เป็นลาวานะฮะ ปิดทางเข้า เราไม่สามารถกลับออกไปได้นะฮะ อุ้ย ต้องระวังลาวาด้วยนะ ปักไว้หนึ่งที่ เพื่อจะได้รู้ว่าเรามาแล้ว ปักไว้ทีละจุดเลยฮะ โอเค ไปต่อเรื่อยๆเลยครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ปักไว้ว่าเรามาแล้วนะฮะ จะได้ไม่หลง อุ้ย เอาเงี้ย มันชอบติดไฟจังเลย โอเคครับ ปักไว้หนึ่งที่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ไม่แน่ใจว่า โอเค โอ้โห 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 โอ้ ติดไฟไม่หยุดเลยอะ ทางยาวซะเหลือเกิน มันจะพาผมไปไหนเนี่ย ว้าว มีทางอยู่4ทาง โอ้โอ้โอ้ ติดไฟไม่หยุดเลย ฮะ เพื่ออะไร โอ้โอ้โอ้ เอาติดไฟใหญ่เลยอ่ะ เอาลาวามาทำไมเนี่ยฮะ โอเคไปตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ว้าว เราจะเข้าไปทุกจุดนะฮะที่มันมีทางแยก โอ้ <laughs> กลับมานี่เลย 3 2 1 go โอเค โอ้ อ้าวหายไปแล้ว ซ้ายบ้างนะ ไม่มีอะไร แล้ววันนี้จะเจอทางออกไหมเนี่ย ติดไฟแล้ว คิดว่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไร โอ้ติดไฟใหญ่เลยเอา กระโดดฮะ กระโดดครับผม กระโดดก็คงไม่ช่วยอะไร เป้าหมายของเราคือต้องหาทางออกสินะ โอ้แล้วจะรู้ไหมเนี่ย เจอตรงนี้ครับ checkpoint ครับ นี่ฮะ ที่ผมบอกก็คือมันจะเป็นจุดเชื่อมนะฮะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง อันนี้กับตัวนี้นะครับ ซึ่ง Torch Flame Marker มันคือคนละอย่างกันอีกเอา <laughs> อะไรเนี่ย ซึ่งโอเคฮะ เราถึง checkpoint แล้วนะฮะ เราต้องลองไปทุกทางครับผมว่า เราจะสามารถออกไปได้หรือไม่นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะต้องไปทางนี้ อุ๊ย ชอบติดไฟยังเลย ปรับไว้ก่อน ที่เรามาทางสีอะไรนะ สีเหลืองใช่ไหม ใครมาซ่อมอะไรแถวนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดได้ยินเสียง อะไรดังๆหน่อยก็คือเขากำลังซ่อมอะไรสักอย่างนะฮะ ในแถวๆมอของผมนะฮะ ไม่ใช่แถวมอในมอด้วยซ้ำแหละ ผมอยู่ในมหาลัยนะฮะ ก็ ต้องเรียนหนังสือเนาะ โอเค เอ๊ะ แสดงว่า เรากลับมาทางเดิม เดี๋ยวลองไปอีกรอบนึง ติดไฟใหญ่เลย โอเค ทางนี้ก่อนก็แล้วกัน นั่นมันไปทางไหน โอ้โห ว้าว ว้าว ผมอยากจะบอกว่าถ้าเป็นด่านในนี้นะฮะ ผมพูดซ้ำอีกรอบนึงแล้วกันว่า ผมเก่งปานกลางนะครับผม เห็นเลยแวบๆ อ๋อ นี่คือออกมาเนาะ ลืมไปนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากให้ผมเล่นแมปเก่าๆแมปไหนนะฮะ ก็ สามารถ แจ้งเข้ามาได้นะฮะ ในแชทนะครับผม ไม่ใช่ในแชทสิ ในช่องคอมเมนต์นะฮะ ของคลิปแต่ละคลิปได้เลยเนาะ มันกระโดดข้ามได้ใช่ไหม ผมว่าไม่น่าได้ เอ๊ะ ได้นี่หว่า มันก็โดดข้ามได้นี่หว่า นี่ฮะ ผมบอกแล้ว นี่ไง มันจะอยู่เนี่ย ตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นจุดรวมของทางออกนะฮะ โอเค เราไปกันต่อเลยครับผม จบยังเนี่ย จบแล้วนะฮะผม โอ้ ง่ายนะฮะ โอ้ ง่าย ผมบอกเลย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับในส่วนของ Labyrinthian นะฮะ โอเค please stand back analyzing item โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับในส่วนของ Labyrinthian นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ เขาวงกตเนี่ย ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรนะฮะ โอเค ปรับคืน แอบโกงนิดนึง ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะสำหรับด่านเขาวงกตหรือว่า Labyrinthian นะครับ รู้สึกว่าถ้าเป็นภาค2มันจะยากกว่าเดิมนะฮะ ก็ถือว่าดีนะฮะ ไม่ได้ ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไปนะฮะ อาจจะเป็นเพราะผมชอบนี้ด้วยแหละ ก็ห้องนี้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ ผมอาจจะมาใช้บริการก็ได้ในส่วนของ สีน้ำตาลเนี่ย Survival เพราะผมไม่ชอบ โอเค เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้คนอื่นมาดูก็กดแชร์นะฮะ แล้วก็ถ้าอยากดูต่อก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามนะฮะ กดกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ โอเคครับ ในคลิปหน้านะฮะ เราจะมาเล่นในส่วนของ Dropper นะฮะ ก็คือการ ลงดิ่งลงไปนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ถ้าเกิดใครที่จำได้นะครับ ผมเล่นแมป Dropper มาเยอะมาก จนเรียกว่าจะเป็นซีน Dropper ได้แล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับ Diversity ด่าน Dropper นะฮะ สวัสดีครับ